และนางเอกหน้าใสครับคุณใหญ่ต้องเสียงน้องบลูรุ่งเจริญ
รักเธอ ไม่ช้า ปรารถนาเธอยิ่งสิ่งใด ถึงเธอ จะเป็นเด็กไง เคยเป็นเช่นไร ฉันก็ไม่ โทษ
ฉัน
รักจริงๆนะเธอนะจ๊ะ รักฉัน สักหน่อย นะเธอ อย่าปล่อยให้เธอ เธออยู่เดียวได้ ปรารถนา เธอมาแนบกาย ฟ้าดินสลายยังไม่คลายรักเธอ รักจริงๆนะบลูนะ รักฉัน สักหน่อย นะเธออย่าปล่อยให้เพ้อเพ้อ อยู่เดียวได้ ปรารถนา เธอมาแนบกา ย
รักเธอไปจนวันตาย
มองหน้าพี่ สบตาพี่ สบตาพี่แล้วร้องเพลงอย่าเอามือแตะต้อง มองหน้าพี่เดี๋ยวนี้ ยังร้องไม่จบอย่าพึ่ง
พี่ต้องร้อง
ใช่ไง
ร้องสิ
ฟ้าอย่าหลบตา ฟ้าดิน สลาย อย่าหลบสินะเมียจ๋า ยังไม่จาง รักเธอ ขอเสียงคนรักคุณอาเลย และที่น้องเดชะบุญสลัด
บังคับขู่เข็ญเหลือเกิน ตายแล้วมั้งตายแล้ว
ช่วยคิดนานๆหน่อย จะได้กบเสียงฝั่งนู้นสักทีนะ อ่ะไปพรมน้ำมนต์กันก่อนไป
เสียงดังมาก
อ่า
เรียกเงินเข้าวัด
อ่าครับผมโชคดีมีชัยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คือนะครับผม อันนี้คือพ่อแม่พี่น้องที่ต้องบอกว่าคนล้นไม่ถึงข้างหน้าเลยเก้าอี้เต็มหมดเลยนะครับผม
ค่ะ